สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ BMW รุ่น C400 GT นะครับ เข้ามาติด Rack shad Rack shad ตัวนี้ไม่ต้องถอดมือจับนะครับ ใส่ใต้มือจับได้เลย แต่วิธีถอดคือต้องรื้อ U-box ออกมาก่อนนะ นี่ Rack shad สามารถติดตั้งได้กับกล่องทุกแบรนด์เลยนะครับ มันจะมีเป็นแผ่นเพจด้านบน สองฝั่งนะครับ แล้วก็ลูกค้าติดตั้งกล่องท้ายเป็นรุ่น SHAD SH34 นะครับ ตัวนี้จะเป็น SH34 ฝาคาร์บอน ใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มนะครับ ภายในกล่องหนาแข็งแรงครับรับประกันเลย นี่มีกุญแจให้ 2 ดอก ฝาด้านบนจะเป็นฝาลาย Kevlar นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแถบสะท้อนแสง ขนาดความจุ 34 ลิตรครับผมใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็ม พร้อมบอพิง นี่ ขนาดกำลังดีเลย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณครับ